สิบ พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่ง เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สอง เหรียญท่านเจ้าคุณวิเชียรโมลีวัดพระบรมธาตุจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคำวัดโพธิ์เตี้ยจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคำวัดไตรภูมิจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ห้า เหรียญหลวงพ่อจุนวัดหงทองจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโพวัดท่าไม้แดงจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เจ็ด เหรียญแหวกม่านหลวงพ่ออินวัดไซงามจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด แปด เหรียญจากพระครูวิมลวัชชาธรวัดพระบรมธาตุจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เก้า เหรียญหลวงพ่อผิววัดบางจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโฉมวัดคูหาสวรรค์จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ